สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะพาทุกท่านไปรู้จักโครงการรถไฟความเร็วสูงของอินโดนีเซียกันนะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางจากจาการ์ตาถึงบันดุง โดยคาดการณ์ว่าจะแล้วเสร็จและให้บริการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ และเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายนี้นะคะ ก็ยังจะเป็นสายแรกของอาเซียนด้วยนะคะ ซึ่งมีความเร็วสูงสุดถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวไปทำความรู้จักโครงการนี้กันดูค่ะ สำหรับความเป็นมาของโครงการรถไฟความเร็วสูงจาการ์ตาบันดุงนะคะ โครงการนี้เริ่มต้นศึกษาโดยประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งได้ศึกษารถไฟความเร็วสูงช่วงแรกก็คือจากจาการ์ตาบันดุงถึงสุราบายานะคะ โดยจะเน้นช่วงแรกก็คือจาการ์ตาถึงบันดุง ซึ่งผลการศึกษาก็สำเร็จในปี สองพันสิบสอง นะคะ หลังจากนั้นอินโดนีเซียก็ได้มีการเปิดประมูลแข่งขันของโครงการจากช่วงจาการ์ตาถึงบันดุง โดยสุดท้ายก็คือจีนที่ได้โครงการนี้ไปในปี สองพันสิบห้า นะคะ แน่นอนค่ะ ญี่ปุ่นเองก็ไม่พอใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าตนเองนั้นเป็นคนศึกษาข้อมูลให้อินโดนีเซียทั้งหมดเลย แต่ว่าจีนกลับเป็นคนได้ทำโครงการนี้นะคะ สุดท้ายเพื่อเป็นการปลอบใจญี่ปุ่นทางอินโดนีเซียก็ได้มีการให้โครงการปรับปรุงรถไฟเดิม จากจาการ์ตาถึงสุราบายานะคะ เป็นรถไฟความเร็วปานกลาง หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปทำแทนนะคะ ในปี สองพันสิบเจ็ด สำหรับรูปแบบการลงทุนนะคะ เป็นการกู้เงินลงทุนจากประเทศจีน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโครงการ ลงทุนจากบริษัทร่วมทุนจีน อินโดนีเซีย หรือ เค ซี ไอ ซี นะคะ โดยแบ่งเป็นจีน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกลุ่มผู้รับเหมาในโครงการ และอินโดนีเซีย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นบริษัทผู้รับเหมาเช่นเดียวกัน ซึ่งจะคล้ายกับรูปแบบของโครงการรถไฟเชื่อมสามสนามบินของประเทศไทยค่ะ ระยะทางโครงการมี หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรนะคะ แบ่งเป็นทางระดับดิน สี่สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตร ทางยกระดับ แปดสิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตร และเป็นอุโมงค์ สิบหกจุดแปดสอง กิโลเมตร สำหรับสถานีรถไฟความเร็วสูงจะมี สี่ สถานีนะคะ ก็คือ หนึ่ง สถานีฮาลีมนะคะ บริเวณชานเมืองจาการ์ตา โดยห่างจากกลางเมืองประมาณ สิบ กิโลเมตร และสถานีคาราวัง สถานีวาลินี และสถานีเตกะลัวนะคะ บริเวณชานเมืองบันดุง ห่างจากเมืองเอ่อประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ซึ่งในแต่ละสถานีก็จะมีการพัฒนา ที โอ ดี รอบสถานีทุกสถานีนะคะ ตามขนาดพื้นที่ และก็มีศูนย์ซ่อมบำรุงอยู่หนึ่งสถานีอยู่ที่สถานีเตกะลัวนะคะ และสำหรับรถไฟความเร็วสูงที่ใช้ในโครงการนี้จะเป็น FuxingHao รุ่น CR สี่ร้อย เอ เอฟ นะคะ ซึ่งมีความเร็วสูงสุดถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความสูงของตัวรถอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ห้า เมตร ความกว้าง สามจุดสามหก เมตร ความยาว สองร้อยแปด เมตร สามารถรองรับผู้โดยสารได้ หกร้อยหนึ่ง คน แบ่งเป็น สาม ชั้นด้วยกันก็คือชั้นที่หนึ่งจะเป็น วี ไอ พี นะคะ รับได้ สิบแปด คน แล้วก็ First Class ยี่สิบแปด คน และสุดท้ายคือ Second Class นะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า คน พร้อมด้วยพื้นที่ขายอาหารและสิ่งอำนวยความสะดวก ขนาดรางก็จะเป็น Standard Gauge นะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร ทั้งนี้นะคะ โครงการรถไฟความเร็วสูงจากจาการ์ตาถึงบันดุง ถูกคาดการณ์ว่าจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยเมื่อหลังเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์แล้วเนี่ยจะช่วยลดระยะเวลาเดินทางระหว่างสองเมือง จากเดิมที่ใช้เวลากว่า สาม ชั่วโมงจะเหลือเพียง สี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ทั้งหมดก็คือสรุปของโครงการรถไฟความเร็วสูงอินโดนีเซียนะคะ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และถ้าท่านชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ